น้ำตาแตกแน่ๆ คือผมเป็นพ่อค้าแบบมือใหม่มาก เกินเป้าที่แบบที่ตั้งเอาไว้มากเลยใช่ครับ ก็ ในไลฟ์ ของน้องวันนั้นทำไปได้ 14,000 บ้าน ก็ประมาณ3 ล้าน 5ประมาณนี้เกินกว่าที่คุยกับคุณจุ๋ยคือใครคะในไลฟ์ที่น้องแซวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เกินไปเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโหดีใจมาก
มันไม่ถามไม่ได้นะตอนนี้มันเป็นกระแสมากในไลฟ์เจนนี่
อือฮึ ครับ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงเฮียเล่าให้ฟังก่อน
เทศกาลเจนนี่เขาแบบมีพลังส่งมาต่อถึงแบบแบรนด์เล็กๆของพี่พุฒพี่จุ๋ย <laughs> ก็ วันที่ไปไลฟ์กับน้องอะไรเงี้ยนะครับก็น้องก็ ช่วยเหลือเต็มที่น่ารักเต็มที่อะไรเงี้ยนะครับให้ airtime แบรนด์วิปสกินเต็มที่วันที่ไปขายกับน้องก็ เกินเป้าที่แบบที่ตั้งเอาไว้มากเลยใช่ครับก็ ในไลฟ์ ของน้องวันนั้นทำไปได้ 14,000 บ้าน
อืมเท่ากับ
14,000 บ้านก็ประมาณ3 ล้าน 5ประมาณนี้
อืม
ใช่ครับซึ่งแบบเกินกว่าที่คุยกับคุณจุ๋ยคือใครคะในไลฟ์ที่น้องแซวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เกินไปเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโหดีใจมากแล้วน้องก็บอกเรื่องของการต่อยอดของแบรนด์อะไรเงี้ยครับที่หลังจากไลฟ์กับน้องเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากให้แบรนด์เนี่ยไปต่อยอดของแบรนด์เองต่อจะคลิปสั้นจะไลฟ์สด หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคือผมเป็น เรียกว่าเป็นพ่อค้าเป็นผู้เล่นแบบมือใหม่มากผมเองอ่ะปกติแล้วว่าเล่น TikTok ของตัวเองอ่ะดีเจพุชนะครับช่อง ดีเจพุฒอ่ะเราก็จะมีไลฟ์แต่ว่าเป็นไลฟ์แบบไลฟ์สไตล์ ไปเรื่อยแต่ว่าไลฟ์ขายของอ่ะผมเพิ่งมาเริ่ม ตอนก่อน 10.10 เนี่ย ประมาณ3วัน
แค่นั้นโอ้โห
เพิ่งเริ่ม3วันแล้วก็วันแรกที่ไลฟ์ก็คือ ได้ ประมาณเกือบ3ชั่วโมงได้ยอดประมาณ 30,000 กว่าบาทวันที่2ได้ 10,000 กว่าบาท
อืม
<laughs> แล้วเราก็
คือมันต่างกันเยอะ
ก่อนที่จะ ไปหาน้องเจนนี่อะไรเงี้ยเราก็พอจบไลฟ์ปุ๊บเราก็มานั่งถามตัวเองว่าคนอื่นเขาทำยังไงกันเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไลฟ์ยังไงแต่ว่าผมกับจุ๋ยอ่ะเราเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วซึ่งปกติอ่ะเราก็จะไลฟ์กันในช่องของแบรนด์วิปสกินแต่ว่าอันนี้คือผมเองอ่ะอยากจะลองไลฟ์ ในช่องตัวเองแล้ว มันมีคนดูแต่ว่ามันก็มีคนซื้อแต่ว่ายอดมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเหมือนพี่ๆนักขายท่านอื่นที่แบบสูงมากๆอะไรเงี้ยผมก็มานั่งถามตัวเองว่า เขาขายกันยังไงเนาะทำไมเขาแบบปิดยอดกันเป็นล้านเป็นล้านอะไรเงี้ย เราก็อ่ะก็ ค่อยๆลองดูไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอดีเห็นน้องเจนนี่เขาเปิดโอกาสให้แบรนด์อะไรเงี้ยเข้าไปเราก็เลยแบบ ทักไปติดต่อน้องเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เข้าไปในวันนั้นก็พาแบบวิปสกินเข้าไปขายอะไรเงี้ยแล้ว ก็ได้ยอดมาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาต่อยอดของตัวเอง
ตัวเองมาไลฟ์ต่อด้วย
เมื่อวาน
อ่า
ใช่ครับแล้วเมื่อวานอ่ะคือ ผมไลฟ์ของน้องเจนนี่จบประมาณสักตี 3:30อะไรเงี้ยนะครับกว่าจะออกมากว่าจะกลับถึงบ้านก็ เกือบเช้าแล้วอะนอนไปประมาณแบบชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ย พอลูกตื่นเราก็ต้องตื่นแล้ว แล้วก็ตื่นมาแล้วก็นั่งคิดโอเค เดี๋ยววันนี้จะลองต่อยอดเหมือนที่น้องเจนนี่บอกดู ว่าจะเป็นยังไงอัลกอริทึมนำส่ง
จับอยู่หรือ
AI จับเสียงจับได้เราแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ตั้งเป้าไว้ในยอดในใจว่าแบบ โอเค ต่อยอดวันนี้ถ้าได้100,000อ่ะ ดีใจแล้ว
คิดไว้น้อยๆก่อนด้วย
อืม
เออคิดไว้แค่นี้
แค่แสนหนึ่ง
100,000สำหรับผมนี่เยอะมากนะสำหรับแบบผู้เล่นมือใหม่ที่เป็นแบบเพิ่งเข้ามาสู่วงการไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยก็โอเคก็โอเคไลฟ์แล้วก็เช้านั้นเห็นพี่เชนที่แบบ
อืม
ผมไลฟ์ต่อพี่เชนในวันนั้นอ่ะ
พี่เชก็
แกกลับมาแกก็ผมขึ้นรถเฮ้ยพี่เชนกลับบ้านแกไลฟ์ต่อ
เออ
แกไลฟ์ต่อแล้วผมก็อาบน้ำเสร็จกำลังจะนอน ก็ยังเห็นแกนั่งไลฟ์อยู่กับซอ แล้วผมก็นอนหลับไปตื่นเช้ามาเห็นแกหลับคาไลฟ์ผมก็แบบโหพี่เชนต้องสู้มากเลยแล้วพี่เชนก็คือเป็นแรงส่งเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจให้เราด้วย เออเราก็บอกเออขอลองดูดิพี่เชนยังแบบพี่เชนยังสู้ขนาดนี้เลยเดี๋ยวลองดูแล้วกันปรากฏว่าพอเริ่มไลฟ์ตอน10:30เฮ้ย100,000ออกไปอย่างแบบรวดเร็วมากอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เริ่มไป200,000เราก็เริ่มรู้สึกว่าโห
ไปเร็วไปเร็วเลยใช่ไหมเฮีย
ไปเร็วกว่าที่ตัวเองคิดอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ ตอนแรกคิดว่าถ้าวันนี้ได้ล้านหนึ่งอะน้ำตาแตกแน่ๆเออแต่แค่400,000ก็คือน้ำตาแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันรู้สึกว่ามันตื้นตันอะเพราะว่าเราได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วได้ลองขาย แบรนด์ของตัวเองวิปสกินที่แบบเป็นสมุนไพรไทย มีงานวิจัยจากมอแม่ฟ้าหลวง รองรับมีรางวัลจากอย. Quality Award เป็นสินค้าสุขภาพดีเด่นอะไรเงี้ยที่คุณจุ๋ยเขาเพิ่งไปรับมาอะไรเงี้ยครับซึ่งแบรนด์มีฐานกลุ่มลูกค้า ที่ชอบใช้สมุนไพรไทยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับกลับมาซื้อซ้ำอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ย มันเหมือนเป็นการแบบเปิดเพิ่มฐานของน้องเจนนี่ที่ทำให้รู้จักแบรนด์วิปสกินเพิ่มมากขึ้นด้วย
คือที่น้ำตาแตกนี่คือมันเป็นเพราะว่าความภาคภูมิใจใช่ไหมไม่ได้เป็นเพราะแบบว่าเฮ้ยของเราก่อนหน้านั้นเหมือนที่เราบอกว่ามันขายน้อยหน่อยเออขายยาก
ภาคภูมิใจ มันขายน้อยในช่องทางของตัวเอง
เออ
แต่ถามว่ามันได้ยอดไหมในวันที่เราขายในวันที่เราเริ่มต้นวันแรกอ่ะมันก็ได้ยอดนะ แต่ว่าในส่วนของแบรนด์ของเขาเองเนี่ยของคุณจุ๋ยคือใครคะเนี่ยเขาก็ คือเขาได้ยอดของเขาอยู่แล้ว คือในช่องวิปสกินเองของแบรนด์เองก็จะมี
อืม
MC Live ตลอดทั้งวัน แล้ววันที่เป็น Payday Double Day เราก็จะไปไลฟ์แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเราจะไปไลฟ์ในช่องของแบรนด์ เราไม่ได้ไลฟ์ในช่องทาง
อืม อืม
ตัวเองก็ต้องยอมรับว่าเพิ่งเข้าสู่วงการ TikTok ได้ปีเดียว <laughs> แต่เข้าสู่วงการพ่อค้าเมื่อก่อน 10.10 ประมาณสัก4วันที่แล้ว
อืม อ่ะแล้วพี่คุณรู้สึกไงบ้างว่าที่แบบพอเดี๋ยวนี้ เจนนี่มาอย่างเงี้ยคือหลายคนก็แห่กันไปแบบว่าเออไปหากันรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
ครับ จริงๆจริงๆแล้วผมมองว่าเป็นการน้องเจนนี่เป็นการแบบเหมือนส่งต่อ
ค่ะ
ให้กับทุกๆแบรนด์ทั้งแบรนด์ที่เป็นดาราเองทั้ง
อืม
แบรนด์เล็กๆอะไรเงี้ยที่ให้เขาได้มีโอกาสได้มาแบบมีพื้นที่ในการขายของได้มีการเอาสินค้าของตัวเองจากที่เขาอาจจะรู้จักในแบบ
อืม ค่ะ
ในฐานของตัวเองอะไรเงี้ยมาให้แบบฐานของแฟนคลับของเจนนี่หรือคนอื่นๆอะไรเงี้ยได้รู้จักผมว่ามันเป็นการแบบ
กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรไปด้วยเนาะ
กระตุ้น เศรษฐกิจแล้วก็ให้โอกาสสำหรับแบรนด์เล็กแล้วก็พี่น้องดาราก็ได้ยอดอะไรเงี้ยไปด้วยซึ่งราคาที่ไปไลฟ์ในเทศกาลเจนนี่เนี่ยคือมันเป็นราคาที่มันแต่ละแบรนด์อ่ะเขาหั่นราคากันแบบสุด
หมายถึงตอนขายอะลด
อืม
ๆใช่
เซลล์แบบ hard sell แบบ
ซึ่งถ้าคือไปซื้อในช่วงเวลาปกติที่เขาไลฟ์ขายกันอ่ะมันจะไม่ได้ราคานี้อะไรเงี้ยครับผมก็มองว่าอันเนี้ยก็เป็นโอกาสดีที่
อืม
ผู้บริโภคจะได้ซื้อสินค้า ที่ตัวเองอยากซื้อในราคาที่มันถูกมากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วหลายคนบางทีมันก็มีดราม่าว่าเจนนี่แบบคิดแพงไปไหมสำหรับพี่พุฒว่าไง
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เออเปอร์เซ็นต์อะไร
ผมว่าก็แฟร์สำหรับตัวน้องเขาแล้วนะคือน้องเขาแบบเขาแฟร์เขา
เออ
real มากเขาแบร์ให้ทุกคนในไลฟ์เห็นเลยว่าโอเค
เออ
เราได้ยอดเท่าไหร่
ยอดเท่านี้แล้วแบรนด์ต้องจ่ายเท่านี้คือข้อตกลงเขาชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมชัดเจนแต่ต้นเนาะ
ถูกครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วตอนเฮียมาไลฟ์เองเนาะตอนนั้นปิดยอดที่2 ล้าน
2 ล้าน9 ชั่วโมงครึ่ง2 ล้าน
ครึ่ง
ใช่ครับ
หลังจากนี้คือ จะไปโผล่ที่ไลฟ์เจนนี่หรือว่าจะไลฟ์เอง
เออหรือว่าจะปักหมุดไลฟ์ของเราเองไปเลย
เจนนี่ถ้าเกิดว่าได้ดู <laughs> ได้ดูข่าวนี้นะพี่พุฒอยากเอาแบรนด์วิปสกินกลับไป
เออ ไลฟ์กับเจนนี่ต่อ
ไลฟ์กับน้องอีกสัก
อ๋
รอบหนึ่งอะไรเงี้ย
อื
อคือเรายินดี
ม
ใช
ที่จะมีส่วน
่
market share อะไรกับน้องเจนนี่ก็ตามนั้น
ใช่ ใช่เริ่มติดใจกันเป็นพ่อค้า
เดี๋ยวต้องไปต่อแถวนะ เดี๋ยวต้องไปต่อ
เออ
แต่ก็ทุกอย่างตามคิวที่
แถวต่อไหม อืม
ตอนนี้คิวยาวมาก
ถูกเพราะว่าวันนี้น้องก็เหมือนเพิ่งประกาศว่า
คิวอะไรบ้าง
ต้องมีคิวอะไรเงี้ยนะคือห้ามใครที่แบบติดต่อไม่ได้แล้วไปรออะไรเงี้ยการจัดการจะลำบากก็อยากให้เข้าใจน้องในตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้ โห โอ้โหเขามีห้ามไปรอแล้วด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันเยอะมาก
คือเหมือนกับว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นใช่เหมือนแบบไปรออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ฮะอืม
อืม
อ่ะเฮียแอบถามนิดนึงแอบแซวเป็นพระเอกในดวงใจน้องเจนนี่ด้วย
ครับ อ๋อใช่
มันไม่ถามไม่ได้ไง
เออ
เออ
ครับ
เออ
คือย้อนกลับไปปี 2020อะช่วงโควิดอะครับ
ค่ะ เออ
พี่วูดดี้แกติดต่อมาบอกว่าเฮ้ยพุฒตอนนั้นเราไปไหนกันไม่ได้เนาะแกก็ทำรายการเป็นออนไลน์แบบสัมภาษณ์แบบซูมกันอะไรเงี้ยแล้วบอกว่ามีน้องสองคนเขาเป็นแฟนคลับพี่พุฒมากก็กรี๊ดพี่พุฒ
เออ อ่า ค่ะ
กรี๊ดเลย
มากใช่ก็คือน้องเจนนี่กับน้องลิลลี่
อืม
ในตอนนั้นอะไรเงี้ยวันนี้พี่วูดดี้บอกว่าพี่มีคิวสัมภาษณ์น้องทั้งสองคนแต่น้องเขาบอกว่าเขาชอบพี่พุฒมากพี่พุฒแบบซูมมาเซอร์ไพรส์น้องได้ไหมอะไรเงี้ยเออนั่นแหละคือ
อืม
ครั้งแรกที่ได้คุยกับน้อง
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้เจอน้องแบบในรายการสัมภาษณ์กันในรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เมื่อวานก็คือไปนั่ง
ไปนั่ง
เอ้ยไม่ใช่วันก่อนไปนั่งไลฟ์กับเขา
อืม
ใช่ไปนั่งไลฟ์กับเขา <laughs> อะไรเงี้ย
เอ อก็แอลเอิญกันไปมีความสุข
แอลเอิญ
เจนนี่ก็มีความสุข
คือเขาไม่แทบหยุดหายใจเลยเหรอคะพี่พุฒ
พิงอะไรกันไปใช่คือน้องเจนนี่เขาหนึ่งเขาเก่งมากแล้วหนึ่งคือเขา ก็สู้มากอะไรเงี้ยไลฟ์แบบมาราธอน มากๆอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นของพี่พุฒเองคือน้องก็คงจะเอ็นดูแหละเพราะว่าเราไปอะไรเงี้ยหนึ่งคือแบบความกดดันว่าแบบเฮ้ยกลัวจะแบบ พันบ้านไม่แตก 2,000 บ้านไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบกรับความกดดันอะไรเงี้ยเหมือนกันแล้วเราก็เป็นพ่อค้ามือใหม่อะไรเงี้ยจังหวะในการขายของเราอาจจะแบบ ไม่ได้คมกริบอะไรเงี้ยน้องก็แบบน้องก็ช่วยน้องก็ให้ airtime อะไรเงี้ยจนวันนั้นก็ดันยอดของที่เตรียมไปจนหมด 14,000 บ้านอะไรเงี้ยครับใช่
พี่แอบถามนิดนึงจากวันหนึ่งเนาะเราเป็นแบบพระเอกซุปตา
ครับ
วันหนึ่งมาเป็นป๊าป๊า
อือฮึ
ตอนนี้มาเป็นพ่อค้าเฮียชีวิตมัน
อืม คือผมว่าชีวิตผมอ่ะมันมีหลายขาในชีวิตที่ให้เราได้มีโอกาสได้ไปลองทำอย่างเรื่องการเป็นพ่อค้าไลฟ์ขายของใน TikTok อ่ะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ดีสำหรับผมในช่วงเนี้ย
ทำตอนนี้
แต่ว่างานในวงการบันเทิงอ่ะเราก็ยังทำอยู่พิธีกร รายการทีวีเราก็ยังทำอยู่ดีเจเราก็ยังทำอยู่แล้วก็พิธีกรอีเวนต์เราก็ยังทำอยู่เราก็ยังรับอยู่ตามปกติ เพียงแต่ว่าละครซีรีส์เนี่ยพอมีลูกอ่ะก็เลยไม่ได้รับเลยเพราะว่าหนึ่งมันกินเวลาแบบ ทั้งวัน ไปออกจากบ้านตี 5เลิกกอง4 ทุ่มถึงบ้าน5 ทุ่มลูกหลับหมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา ติดลูกเราขาดลูกไม่ได้เราต้องเติมลูกทุกวัน
ต้องทำหน้าที่คุณพ่อเนาะ
แล้วแค่คิดว่าออกไปถ่ายละครแบบทุกวัน7 วันแล้วไม่ได้เจอลูกอะไรเงี้ยผมใจผมยังไม่ได้
อืม
แล้วบวกกับก็เลยแบบเรา ไลฟ์เป็น พ่อค้าขายของ TikTok เนี่ยมันไลฟ์ที่บ้านคิดถึงลูกก็โอเค
อยู่ด้วยได้
ก็เนี่ยเอาลูกเข้าไลฟ์
ลูกเดินมาหามา พี่เจให้ป๊าป๊าเติมหน่อย
เอาพีเจเข้าไลฟ์
ป๊าป๊าเติมลูกหน่อยเจเพิร์ลมาหาป๊าป๊าหน่อยป๊าขอสูดดมป๊าป๊าขอเติมลูกหน่อยคือมันเป็นการทำงานที่บ้านแล้วมันยังได้แบบยังได้เจอลูกได้เติมลูกคุณจุ๋ยคือใครคะเขาก็แวะเวียนมาจากการเลี้ยงลูกปั๊มนม
คุณจุ๋ยคือใครคะตอนนี้
ถูกใช่ตอนนี้คือ
ชาวเน็ตด่า
คุณจุ๋ยคือใครคะ
ก็อธิบายคุณจุ๋ยคือใครคะ
คุณจุ๋ยคือใครคะคือวันนั้นไปไลฟ์กับน้องเจนนี่แหละแล้วผมก็พูดว่าเนี่ยวิปสกินอ่ะของพี่จุ๋ยนี่มันเป็นสมุนไพรไทยรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างด้วยนะน้องเจนนี่ก็บอก
คุณจุ๋ยคือใครคะ
พี่จุ๋ยคือใครคะ
เออแซวๆกันอยู่
ผมก็เลยสวนว่า นั่นสิพี่จุ๋ยคือใครคะ หลังจากนั้นเมื่อวานเนี้ยตลอดการไลฟ์9 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
มีแต่พี่
มีแต่คอมเมนต์แซวเขาบอกว่าสรุปรู้หรือยังคะว่าคุณจุ๋ยคือใครคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นประโยคที่เขาแซ
คุณจุ๋ยคือใครคะ
แล้วตอนนี้เราอยากบอกไหมว่าพี่จุ๋ยคือใคร
วกัน นั่นน่ะสิพี่จุ๋ยคือใครคะ
อ้าว
พี่จุ๋ยก็คือเจ้าของแบรนด์วิปสกินนี่แหละ
อ่า
ใช่ที่ชูเรื่องของสมุนไพรไทยแล้วก็ใช้ตัวสมุนไพรไทยที่เป็นขมิ้นชันที่เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกคือคุณจุ๋ยคอนเซปต์เขาน่ารักมากคือเขาช่วยเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำเลยแล้วก็เอาสมุนไพรไทยที่มันแบบ
เออ
คุณสมบัติดีมากๆอยู่แล้วในเรื่องของการแบบเอามาทำสกินแคร์แล้วก็ให้คนไทยได้ใช้ในราคาที่คนไทยแบบจับต้องได้ครับผม
โอเค
อ่ะวันนี้กลับไปไลฟ์ไหมเฮีย
วันนี้กลับไปไลฟ์ครับกลับไปไลฟ์
ไลฟ์เองนะ
ไลฟ์เอง
เออ
ใช่ครับไลฟ์เองก็ฝากติดตามช่อง DJ Push ใน TikTok ด้วยฝากพ่อค้ามือใหม่คนนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยฝากไปกดติดตามกันด้วยเผื่อว่ามีสินค้าจากหลายๆแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยนะฮะมาแบบนำเสนอจะได้แบบเข้าไปกดตะกร้ากัน